ปืนให้หมอนทรายไม่รู้
T Base สี่ร้อย เมตร ห้าจุดห้าหก หกสิบสอง เกรน ลมกำลังสวย
ไอ้นี่มันรับกับรับกับสต็อกเลยอะ หมอนทรายมีผลมาก
Shooter ready.
มีผลแบบมีผลที่สุดแล้วถามผมนะ
Ready.
ผมแม่งเอาหมอนทรายทุกแบบเลยเพราะผมลองมาแล้วหมอนทรายที่มีผลต่อการยิงมาก
Impact. Impact.
เจ็กกินก่อนก็ไม่เร็วนะเพราะเจ็กกินช้า
Impact.
แต่วันนี้อากาศ เมื่อกี้เมื่อกี้เราเลิกเร็ว สายเนี่ยน่าจะยิงดีวันนี้
Impact.
ตั้งศูนย์ได้แล้ว
Impact.
เออเนี่ย
five of five ห้าจากห้า Impact นะครับ เยี่ยมมาก ผมละ เมื่อกี้ร้อยเมตรทำได้ไม่ค่อยดีเลยตัวผมเอง เดี๋ยวดูสี่ร้อยเมตรทำไง ทำออกมาเป็นไงบ้างนะฮะ ห้าจุดห้าหก สี่ร้อยเมตร เอ่อ หกสิบสองเกรน
ติดธุระมั้งพี่ ไม่พี่โปเจ็กผมมาตั้งแต่เช้านะ ผมมาถึงนี่แปดโมงครึ่งอ่ะ อ๋อเหรอ เดี๋ยวก่อนพี่มันต้องมันต้องขนน่ะแต่เดี๋ยวแป๊บนึง
โอเค
Ready.
Ready.
กลับไปก็ต้องไปเช็คอีกอยู่ดีอ่ะ
ใช่ใช่ พี่โบ๊ทเนี่ยมีกันตัวเดิม
เดิมๆหมดอ่ะพี่
แต่นี่มันเป็น
Hit.
รุ่นแรงรุ่นหนึ่งใช่ อันนี้มันรุ่น
ห้าอา โบไม่มันก็โบตัวเดียวกับแม็กบูไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
มันก็เหมือนกันกับแม็กบูที่พี่มีอ่ะ
Hit. โอ้โห
ได้ ไม่แต่กระบอกนี้ผมต้องการให้มันเดิมๆให้มันดูสดหน่อย แต่แต่ กินไม่ยากหรอก
Hit.
ไม่ไม่กินหรอกแต่ว่าหมายถึงว่าแบบ
Hit.
แต่ลมแรง นะ ลมมันแรงเลย แต่ร้อยเมตรมันไม่มีผลอยู่แล้วไง แต่ผมว่าหมอนตัวนี้มันออกมัน
ลูกสุดท้ายลอย โอ้ thank you thank you.
สวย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 
พอละครับ เพจเหล็กร้อยเมตร ยิงแบบเอาสนุก มันมัน เอาละโอเค We're ready.
Ready.
อื้อหือมันมาก
ค้างเหรอ แจมเหรอ
ลูกไม่ลั่นเฉย
ฮะ
ๆ ลูกฟีบเฉย
แล้วมันอยู่ในลำกล้องเปล่าพี่
ๆ ฟีบเฉยๆ
ฮะ วันนี้เหรอ เกินห้าสิบอ่ะ ไม่ได้นับแต่เกินห้าสิบแน่ๆ
ปึ๊บมาแล้วดึง
คือ นัดนี้เซ็นเตอร์นี่มัน
ตูดไว้ข้างหลังเลยฮะ
โอ้โห
เนี่ยแผ่นขนาดเนี้ย
ไอ้เหี้ยนี่
สี่ร้อย เมตรที่เรายิงกันเมื่อกี้
แม่นี่นี่สิบมิลนะ
สิบมิลครับ
นี่ไงลูกนี้เจาะเข้าไปโอ้โห
โอ้ย กลางเป้งเลย นะครับ
พี่เต้งพี่เต้งผมว่านะ
อืม
ลูกกระสุนพี่กับลูกกระสุนผมอะนะร่องรอยแม่งน่าจะไม่เหมือนกันนะใช่ป่ะ
ใช่ คนละยี่ห้อกัน
คนละยี่ห้อเนี่ยดูจากเนี่ยดูจากแผลเนี่ย เนี่ยลูกหัวทองแดงเนี่ยของพี่แน่เลยเนี่ยใช่ป่ะ
ไม่แน่ใจต้องลอง มันก็ต้องแดงหมดอะ
แต่เนี่ยเนี่ยสีเสริมไม่เหมือนเนี่ย
อืม
ลักษณะการเข้านะ
แต่ก็ใช้ได้นะ
อืมใช้ได้พี่
เป็นไง
เยี่ยม
Alright.